สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ชมหมอกควัน ที่เขื่อน ป่าสักลพบุรีนะครับ นี่ครับ นี่คือหมอกควัน ขาวๆนะครับ หมอกควันทั้งนั้น ครับ หมอกควัน หมอกควันทั้งนั้นเลย ปกติแล้วเราจะมองเห็น ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นอะ ตรง ชัดมากเลย ปกติเราจะมองเห็นฝั่งนู้นเลยนะครับ แต่ว่า วันนี้ไม่ค่อยเห็นนะ มันควันมันเยอะมากครับ เห็นไหม มันจะมีขาวๆ นะครับ เนี่ยปกติเราจะมองเห็นตรงนู้นเลยนะ ฝั่งนู้นอะมองเห็นเลย เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเห็นมีหมอกควัน จะมีควันควันอยู่ นะครับ ขาวๆตรงนู้น ควันเยอะมากแล้วลมก็แรงด้วย ปลาก็ กินมั่งไม่กินมั่ง ทำไมควันมันเยอะขนาดนี้เนี่ย หรือใครเขาเผาอ้อยแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ ให้ดูควันเฉยๆ <laughs> ควันเยอะจริงๆ